ทำไมพระเจ้าจึงประทานพระนามของพระองค์ พระเจ้าประทานพระนามของพระองค์เพื่อให้คำพูดกับพระองค์เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ ก็ไม่ได้บอก
คำกล่าวที่ว่าพระเจ้าคือความจริง หมายความว่าอะไร พระเจ้าทรงเป็นความสว่าง และไม่มีความมืดใดๆอยู่ในพระองค์เลย พระวาจาของพระองค์เป็นความจริง และบัญญัติของพระองค์เป็นความจริง พระเยซูเจ้าเองทรงรับรองความจริงของพระเจ้า ด้วยการประกาศต่อหน้าปีลาตว่า เรามาในโลกนี้เพื่อเป็นพยานถึงความจริง
คำกล่าวที่ว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักหมายความว่าอะไร หากพระเจ้าทรงเป็นความรักก็หมายความว่าไม่มีสิ่งสร้างใดที่จะไม่ถูก อบอุ้มหุ้มห่อด้วยพระเมตตากรุณาอันไม่สิ้นสุดของพระองค์ พระเจ้าไม่ได้ทรงประกาศว่าพระองค์ทรงเป็นความรักเท่านั้น แต่พระองค์ยังทรงพิสูจน์ให้เห็นด้วย ไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่าการสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหาย
ข้อ 34 นะครับ เราควรทำอย่างไรเมื่อเราได้เข้ามารู้จักพระเจ้า เมื่อเราได้รู้จักพระเจ้าแล้วเราต้องให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา และเมื่อเป็นเช่นนี้ชีวิตใหม่ก็จะเริ่มต้น เราจะรู้ได้ว่าใครเป็นคริสตชนก็ด้วยความจริงที่ว่าพวกเขารัก แม้กระทั่งศัตรูของตน
ข้อที่ 35 นะครับ เราเชื่อในพระเจ้าพระองค์หนึ่งเดียว หรือพระเจ้าสามพระองค์ เราเชื่อในพระเจ้าหนึ่งเดียวในสามพระบุคคล พระตรีเอกภาพ พระเจ้ามิได้ทรงโดดเดี่ยว แต่ทรงเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างสมบูรณ์ สมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 16 วันที่ 22 พฤษภาคม 2005
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าคำสอนคาทอลิกสำหรับเยาวชน YOUCAT นี้นะคะ ในข้อ 36 พูดถึงอะไรนะคะ ข้อ 36 พูดถึงการใช้เหตุผลทางตรรกะ สามารถสรุปได้หรือไม่ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเดียว 3 พระบุคคลนะคะ ไม่ได้ ความจริงที่ว่ามี 3 พระบุคคล พระตรีเอกภาพ ในพระเจ้าหนึ่งเดียวนั้นเป็นธรรมล้ำลึก โดยทางพระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้น ที่เราทราบได้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระตรีเอกภาพ3พระบุคคล
ครับ สวัสดีครับรุ่นลูกเยาวชนที่รักทุกๆคนนะครับ วันนี้ต่อกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับ YOUCAT ครับ YOUCAT คำสอนเยาวชนสำหรับคำสอนเยาวศาสนาจารย์สำหรับเยาวชนครับ ข้อที่ 37 นะครับ ที่บอกว่าทำไมพระเจ้าจึงเป็นพระบิดา สงสัยหรือยังครับ เดี๋ยวจะให้คำตอบนะครับ เราเคารพนับถือพระเจ้าในฐานะพระบิดาประการแรกนะครับ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระผู้สร้าง และทรงเอาใจใส่ดูแลสิ่งสร้างของพระองค์ด้วยความรัก ยิ่งกว่านั้น พระเยซูเจ้าพระบุตรของพระเจ้าทรงสอนเราให้นับถือพระบิดาของพระองค์เป็นดั่งพระบิดาของเรา และเรียกขานพระเจ้าเป็นพระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายนะครับ
ข้อ 38 พระจิตเจ้าคือใคร พระจิตเจ้าคือพระบุตรที่3ในพระตรีเอกภาพ มีความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าเท่าเสมอพระบิดาและพระบุตร